สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำเมนูซี่โครงหมูกระเทียมพริกไทยนะคะเมนูนี้เป็นเมนูที่อร่อยมากนะคะเราจะทานกับข้าวต้มหรือข้าวสวยก็อร่อยทั้งคู่เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ โขลกรากผักชีกระเทียมพริกไทยเม็ดให้ละเอียดนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน ผัดสามเกลอให้หอม ใส่ซี่โครงหมูลงไปใส่น้ำ หลังจากนี้เราก็จะต้มจนหมูเปื่อยนะคะแล้วก็ให้น้ำงวดลงแค่พอคลุกคลิกค่ะ ต้องคอยกลับด้านเรื่อยๆนะคะจะได้เปื่อยทั่วๆค่ะ ไม่ต้องช้อนฟองออกนะคะเราจะตุ๋นจนน้ำงวดนะคะ นี่เราตุ๋นผ่านไป50นาทีนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงก็จะใช้เวลาตุ๋นไวนะคะถ้าหากว่าใช้ไฟอ่อนมากก็จะใช้เวลาตุ๋นนานขึ้นนะคะเดี๋ยวเราปรุงรสชาติเลยนะคะ เกลือประมาณ1ช้อนชานะคะหรือว่าประมาณ1/3ช้อนกินข้าวค่ะถ้าไม่แน่ใจนี่ให้ใส่ทีละน้อยๆเลยนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปด้วยค่ะ เราต้มกระดูกหมูมา1ชั่วโมง25นาทีแล้วนะคะน้ำเริ่มงวดแล้วค่ะ น้ำที่เหลือก็จะข้นอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าหากว่าจะให้มันงวดกว่านี้นะคะก็ต้มต่ออีกแต่ถ้าหากว่ายังไม่เปื่อยดีนะคะให้เติมน้ำทีละนิดนะคะแล้วก็ ต้มต่อจนหมูเปื่อยดีค่ะ หมูก็นิ่มแล้วค่ะแต่ยังไม่ได้เปื่อยมากแต่ว่าจะทานขนาดนี้นะคะ ก็ปิดไฟแล้วก็จะเสิร์ฟได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปค่ะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปของพวกเราคลิปต่อไปค่ะและสามารถพูดคุยสอบถามกับพวกเราได้ที่เพจ Facebook สวนครัว cooking นะคะอย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ